นาดเนี้ย
ครับได้เลยครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมคนจริงอยู่แล้วครับ
ยัง กลับมาคุยกันแล้วเหรอ
กลับมาคุย
กับคนคนนั้นคนที่เราพูดถึงคนที่คุณก็รู้ว่าใคร
ทิสา
อืม
อ้าวเธอฉันรู้จัก อืมให้
ใช่ก็ตามข่าวเขาบอก
ใช่ใช่ใช่กลับมาคุยกันครับ
ตามข่าวเขาบอกว่ากลับมาคุยกัน
กลับมาคุยกัน
กลับมาคุยกันแล้ว
กลับมาคุยกันภาษาอะไรคะ
ภาษาเพื่อนครับภาษาเพื่อน
ภาษา เออ
เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้คุยกัน
หรอ มีแบบไลน์กันว่าฝันดีนะจุ๊บจุ๊บอะไรอย่างงี้ไหมมาเพื่อนกันอ่ะ
ไม่มีจุ๊บๆครับมีแค่ฝันดี
มีแบบว่าอยากกอดไหมคิดถึงแท็กตรงนี้ส่งรูปประวานให้กัน
แกแกนั่น เอ็ม พี พี
เอาเราไม่ใช่
คนละอัน
ไม่มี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 ครับมีแค่ฝันดีอย่างเดียว
คนละอัน
เหรอ
ไม่แต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ
ครับ
พอมันกลับมาคุยกันปั๊บแม้จะเป็นในฐานะเพื่อนอะแต่ทุกสถานภาพมันก็เริ่มจากเพื่อนก่อนป่ะ
อืม ใช่ไ
อันเนี้ย
เออ
ง
มันจะมีต่อยอดไหม กลับมาดูแลกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันมีโอกาส
เออ
คือมันดู
กลับไปจุดนั้นไหม
มันดู ละเอียดเจาะลึกอะไรแบบมากเลยอะคำถามของ นักร้องนำมารีอะ
นักร้องนำเลย
ไม่ใช่
นักร้องนำมาลีฉันเกลียดมาก
คือ คือพี่ก็อยากรู้เพราะข่าวมันมาแบบนี้
อ่าอ่าอ่าไม่คือมันมีช่วงหนึ่งที่เราไม่ได้คุยกันก็คือแบบไม่ได้คุยกันเลย
เออคือตอนนั้นโกรธโกรธกัน
ก็
ใช
ตอนนั้นโกรธกันที่กันไม่มีเวลาไง
่
ไม่ไม่มันหลายเรื่องมันมันหลายเรื่อง
ฝ่ายหญิงเขาโกรธไม่ค่อยมีเวลาอ๋อ
มันหลายเรื่อง
ครับผมเองผมเองก็ไม่คู่ควรเอ้ยไม่ผมเองก็ไม่ดี
หลายเรื่องหลายเรื่อง อ่
โอ้โหโปรโมทเพลงอ
เออ
าอ่าคนที่ไม่คู่ควร
ยู่นะเออยังยังโปรโมท ยังโบกเข้าไปเพลงตัวเอง
ใช่
เออเอา
ได้นะ
ใช่ครับ
ประสบการณ์เอาประสบการณ์
เออ
นั่นแหละแล้วก็แบบ
มา
ก็ที่กลับมาคุยกันก็เป็นเรื่องแบบปรึกษา
อืม
เรื่องงานเรื่องผู้จัดการที่เขามีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งที่เราตัดสินใจเรื่องว่าเอ้ยจะต่อดีไหมอะไรเงี้ยฮะก็
อืมอ่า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  อืมอืม
เออ
ก็คุยกันเรื่องเรื่องงานแล้วก็ ก็เห็นว่าเออเขาโตขึ้นอะไรเงี้ยเขาโตขึ้น
อืม
อืม
ครับ
แล้วเรื่องงานได้นำ
ดูตั้งใจฟังมากเลย
เรื่องงาน
ใช่เราชอบเราชอบ
การคุยเรื่องงานนำพาให้ไปคุยเรื่องหัวใจหรือเปล่า
มันไปเองครับ
เอ
เอ
มันไปเอง
อ
อ
เราไม่ได้เราไม่ได้เร่งรีบว่าไม่ได้แบบจะเจาะให้มันแบบ
อืม
สถานะเราต้องเปลี่ยนแปลงวันนี้พรุ่งนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าค่อยๆ
อืม ค่อยๆเรียกว่า
อืม
ไป
ค่อย
แต่ว่าเราเคยเลิกคุยกันไปเนี่ยพอมันกลับมาคุยกันเนี่ยมันทำให้เราเหมือนเข้าใจกันมากขึ้นพูดจา
อืม
ๆอืมอืม
รู้เรื่องกันมากขึ้นหรือเปล่า
เออ
อืม
ดูจูนปรับกันมากขึ้นไหม
อ่ามันก็รู้เรื่องมากขึ้นใช่มัน
เออ
เออดีช่วยช่วย
ก็ แล้วก็เป็นเราเห็นรู้สึกว่าเขาโตขึ้นนะครับเขาโตขึ้นแล้วเข้าใจเรามากขึ้นเมื่อก่อนบางทีเรา
อืม
เอ่อไม่มีเวลาทำงานก็จะแบบบางทีงองแงงงองแงงอะไรอย่างเงี้ย
งอนงอนงอน
อืม
แต่ว่าช่วงนี้ก็
ตามสไตล์ผู้หญิง
ช่วงนี้ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ดีขึ้น
ไม่งองแงงแล้ว
โอเคเท่า
อืม
เออ
ที่พี่ฟังคำตอบเนี่ย
โอเค
ก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์
พี่พูดเลยว่าพี่ก็ชื่นใจมันก็ดูมีลุ้น
เออ
พี่ก็หมั่นไส้ด้วย
เออ
ไม่มั่นไม่มั่นคู่นี้น่ารักทั้งคู่
ยังครับอีก อีกนานครับอีกอีก
อีนาน
เออ
นานครับ
เรื่อยๆเรื่อย
ค่อยๆค่อยๆ
ใช่ครับ
ค่อยๆ
อืม
กลับมาที่เรื่องเพลงกันต่อได้ละค่ะพี่โอเคละเออ
ดีครับผม
ๆไม่เอาสิเอาเรื่องนี้กับฉันสนุก
เออแกแกเรื่องงานบ้าง
ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วไหม
อ่า
อ๋อ
เขาก็ตอบหมดละ
เรื่องงานเรื่องงานเรื่องงาน
อ่ะเรื่องงานอ่ะ
เออ
มาตูมหนูต้องสลับเพราะไม่งั้นจะไม่มีศิลปินกล้ามาที่นี่
เอาเหรอเออมี
ครับผม
อืม
คนแบบว่าเริ่มแบบว่า complain แล้วนะแบบไม่กล้ามาเลยสัก
ไม่กล้ามา
ใช่ใช
วันที่ออกด้าตุมอยู่ไม่กล้า
่
ก็ไป
มา
อืม
ซอกแซกหลายมุมเรื่องที่เขาไม่อยากตอบ
อ้าว
อ่ะกลับ
อะไร
แล้วเป็นดาราทำไมอ่ะ
กลับมาที่เรื่องที่สากันต่อนะคะ
เออ คุณคุณเป็นคนดังมีแต่นี่ถามว่าเราสามคนอยากรู้ไหมไม่อยากรู้แต่คนน่ะ
ให้ตายสาบานเถอะ
กดดันเราไงแบบว่าเอ้ยถามให้หน่อยถามให้เราเหนื่อยมากเราช่างใจเราว่าโอ้ยว่าพระสวดมนต์นี้สาบานจะร้องไห้
และใครวะในช่วงเบรกโฆษณาบอกพี่ด้าเดี๋ยวถามเลยนะเรื่องที่สาเนี่ยเออตูนอยากรู้
อ่ะกลับมาเรื่องเพลง
อ่ะเรื่องเพลงก็ได้อ่ะเรื่องเพลง
เพลง
คนที่ไม่คู่ควร
คนที่ไม่คู่ควร
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นสไตล์ไหน
เป็นสไตล์เอ่อป๊อปเลยครับ
ป๊อปเลยอืม
ป๊อปเลยครับผมใช่ครับ
มีแบบ ad-lib แบบเสียง
ดีอ่ะ
สไตล์กันไหม
ฟังไหมล่ะลองฟังไหม
เอออ่ะสักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไง ท้องลองสดๆได้ไหมลองสดๆได้ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออเมื่อคืนเสียงพังมากครับ
อ๋อโอเค
เอาเมื่อคืนเห็นไปกับตั้มมาเห็นแล้ว
ไปกับตั้มมา
เออ
ไปงานไปงานอีเวนต์แล้วก็เอ่ออุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตั้มกางเกงขาด
อืม ทำไมอ่ะ วาย
ตั้มเกงขาดแต่การเสียงหาย
ก็ตั้ม
เสียงหายใช่ครับ
ตั้มเนี่ยเต้นสู้ตาย
ไม่แต่แต่เราเข้าใจศิลปินตอนเช้าว่าบางทีมันไม่โอ
ตอนเช้าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เค
เดี๋ยวตอนท้ายเราจะปิดรายการไปด้วยพร้อมด้วยเพลงนี้
ด้วยเพลงนี้
โอเค
โอ
นะ
แต่
เค
ครับอ่ะ
ว่าเป็นเพลงที่เอ่อตั้งใจทำมากนะครับคือปั้นปั้นแบบปั้นมากกับพี่เอสเตอร์
จ้ะ ครับ
นะครับโปรดิวเซอร์เพลงนี้แล้วก็เอ่อ ทำดนตรีสดทุกชิ้นนะครับผมเป็น
ครับ
อืม
เป็นโนกลองอัดสดหมดทุกชิ้นแล้วก็แบบอัดถึงตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
นะครับตั้งใจทำมากๆแล้วก็ไปอัดสองรอบด้วยรอบแรกยังไม่อินพอก็เลยแบบเฮ้ยขอไปอัดอี
อืม
อ๋อ
กรอบหนึ่งอยากให้มันอินกว่านี้อะไรเงี้ย
อืม
แสดงว่าเพลงนี้ถือว่าร้องยากใช่ไหม
ครับ
เอ่อ
แกลองยากท่อนฮุกหลบเสียงด้วย
ใช่ครับเอ้ยฟังแล้วเหรอครับ
ฟังแล้วด
อ๋อพี่โ
ขอบคุ
ี
อ้โห
ณมากครับน่ารัก
แก
อืม
มากพี่อ๋อม
มันยากมากแล้วการหลบเสียงตั้งแต่เริ่มท่อนฮุกมันเป็นอะไรที่โหด
เนา
อืม
ใช่ใช่ใช่ก็
ะ
อืม
ชอบมากแล้วก็แบบเป็นเพลงที่เอ่อแฟนๆบอกว่า feedback ดีมากนะครับผม
อืม
ครับ
ก็คือบางคนฟังแล้วน้ำตาไหล
อืม
อินง่าย
อืม อินไง
มดกัดครับ
ด้วยเสียงด้วยไม่ใช่หมดก้า
ใช่อิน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 
ไม่
อิน
อินนะครับแล้วก็บางคนก็บอกว่าเอ่อร้องแบบคือร้องไม่เศร้าอ่ะแต่คือเนื้อเนื้อมัน
อืม
เนื้อเศร้า
เศร้าซึ่ง
อ
เออ
เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ
ืม
ใช่
อืม
ใช่
นี่ฉันอยากให้ติดตามนะ
เออดี ต้องลองฟัง
อืม
เรื่องเพื่อเธอเนี่ย
อืม
คือ
ฉากที่ฉันจำติดตาได้สมัยเวอร์ชันนั้นนะ
คือ คือ
คือฉากที่นะพี่แหม่ม
อืม
นางเอกมากับเพื่อนมาทานข้าวกลางวัน
อืม อืม
นะแล้วก็เดินอยู่ริมถนน
อืม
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 ในขณะที่ชานนท์
อืม
ออกมารอกท่อ
โอ้
อืม
มันเห็นถึงแบบ
จำไม่ได้
คือนึกออกปะ
นี่คือซีนจำเลยครับ
คอนฟ lict กัน
ใช่ซีน
ใช่
ซีนจำ
ซีนจำ
ใช่โอ
ของเรื่อง
นักโทษชั้น้ดีจะถูกออกมาเอ่อปฏิบัติหน้าที่ในตัวเมืองนึกออกปะ
ใช่ใช่ใช่ลอกท่อลอกท่อ
อืม
รอกท่อแล้วก็หันมาสบตากัน
อืม
พระเอกทำไงหยิบโคลนในท่อมาป้ายหน้าเพื่อไม่ให้นางเอกจำได้
หุย
ท่
กิน
อ
ขนลุก
โอ้จริง
ฉัน
เลยอ่ะ
ด้วยอ่ะ
จำฉากนี้ได้แล้วพอ
เขาไม่
แล้วถ้าเวอร์ชันนี้น้องพุทธเอาโคลนมาทาหน้าแล้วเพลงคนที่ไม่คู่ควรขึ้นมา
นี่
แล้วสิวก็จะขึ้นไหมอ่ะ
นี่ถ้าเป็นฉัน
อย่าตีความไปทาง
เอออย่า
เอา
นั้นเลย
ถ้าเป็นฉันฉัน
เอา
ผิดประเด็นนะครับ
จะเอากระดาษทิชชู่เปียกไปเช็ดให้หน้าพุด
เขาบิ้วมาอย่างดีอ่ะ
เออ
คุณให้เกียรตินักร้องนำวงมะลิด้วยครับ
แกแก ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ
การกันอย่าขยี้พี่ต้องร่วมงานกับเขาอีกนะ
มันต้องมีคนหนึ่งเว้ยที่มีสาระบ้าง
อ่า
ซึ่งคน
ซึ่ง moment นี้เป็นฉัน
โอเคอ่ะอ่ะ
ดังนั้นอย่าพยายามดึงสาระออกไป
ได้ได้ได้
นึกออกไหมการมันต้องมีอ่ะแล้วพอ
ใช่
อืมอืม
เพลงนี้มันขึ้นมามันใช่อ่ะ
แล้วเพลงขึ้นมาคือความหมายมันใช่แล้ว
มันตอบโจทย์ว่า
คนที่ไม่
แล้วยิ่ง
ฉันไม่
คู่ควร
เสียงของผมอะนึกออกปะมัน
คู่ควรนะ
และเสียงของการซึ่งการไม่ถ่อมตัวไง
คือมันไม่ใช่คือเราอินอะตอนที่เรา
เออ
เออ
ร้องอะคือเรารู้สึกว่ามัน
อ่า
มันได้ยินทุกคำพูดได้ยินได้ยินทุ่กทุกคำที่เราร้องออกไปนะครับ
ใช จริงน่าติดตา
อืม
ก็เลยแบบ
มมากทั้งละครแล้วก็เพลงนี้
ใช
ใช่ครับ
่
แต่นอกจากเพลงแล้ว
นะครับ จ้า
ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าน้องกันกำลังจะมีเพลงรักเพลงละครอะไรเนี่ย
ใช่ครับผมเป็นคอนเสิร์ต
อ่ะไหนพูดหน่อยซิเป็นอะไรบ้าง
เป็นยังไงคอนเสิร์ตนี้คืออะไร
เป็นคอนเสิร์ตของเซเนเรโอครับผมก็
ค่ะ
อธิบายหน่อยว่าคอนเสิร์ตนี้คืออะไร
เออ
อ่าชื่อคอนเสิร์ตว่าเพลงรักเพลงละครนะครับผม
ครับ
อืม
เป็นคอนเสิร์ตที่จะรวบรวมบทเพลงละครบทเพลง
ผม
ครับ
ภาพยนตร์ต่างๆแล้วก็ละครเวทีมารวมกันในคอนเสิร์ตนี้
อ่
อืม
ค่ะ
นะครับซึ่งรับรองว่า
า
ครบรถ
มีใครบ้างใบใบให้หน่อยสิมีใครบ้าง
ครบรถ ก็จะมีพี่บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วนะครับผมอ่า
ครับ
อืม
น้องแกงส้มนะฮะ
จ้า
ค่ะ
อ่าน้องหนูนานะครับพี่นัทมีเรีย
อืม
พี่มา
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยว่
อ
เธอเธอดูอินมาดูดู
ได้ดูไหม ได้ดูชอบ
พี่นัท
ดูดู
มาก
มีเรียพี่นกสินใจนะครับผมน้องพินต้าธุกิจ
โหพี่โน
The Voice นะครับ
โอ้
แล้วก็พี่แก้ววิชานี
เออเลิศ
โอ้ยขายบัตรวันไหนคะ
ผมด้วย
ระดับเสียงดีๆทั้งนั้น
ถูกต้อง
ขายบัตรวันแรกวันจันทร์หน้าครับวันจันทร์ที่สิบแปด
ครับ อืม
นะครับมกราคม
มกราคมนี
ดังนั้นในคอนเสิร์ตนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งเพลงละครที่คนประทับใจ
้
ใช่ครับ
ถูกปะแล้วก็อาจจะมีซีนจากละครเวที
ถูกต้องครับ
เพื่อ
อืม
ข้างหลังภาพสี่แผ่นดิน
ที่
โลก
อุ้ยอยากไป
ดังๆ
เรื่อง
ดูเลย
นะ
คติยาหลายๆ
อ่ะ
ผมอยากไปดูอ่ะขอบัตรฟรี
เรื่องที่
เอออันเนี้ย
ที่เคยเล่นมานะครับบัตรฟรีคุณ
อันนี้อยากไปดูจริง
ขอบัตรฟรี
จะซื้อไหมครับผมคอนเสิร์ตคุณภาพ
ควรซื้อนะ
แล้วเล่น
ๆปะ
ตูม
ที่โรงละครเมืองไทยรัชดาเธียเตอร์
ไม่ก็ให้พี่ฟรีไงแล้วเดี๋ยวพี่ก็ลง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับระบบเสียงดีมาก
แล้วมีกี่รอบ
สามรอบครับ
สาม
มี
โอ้
รอบ
วันที่ยี่สิบหก
โหเนี่ยแหละ
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
อืม
เดือนไหน
ซึ่งยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเล่น
เดือนไหนเดือนไหนยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
อ่ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเดือนกุมภาพันธ์
กุมภา
กุมภายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
กุมภา
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ยเล่นรอบหนึ่งทุ่มตรง
กุมภา
ครับ
ครับ
นะครับผมแล้วก็ยี่สิบแปดเล่นรอบบ่ายสอง
ผม ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
อ่า
ใช่ระบบเสียงดีมาก
นะฮะ อยู่
เธอ
อยากไปดู
แล้ว
คือน่าดูน่าดูน่าดู
เลยอ่ะ
น่าดู
ใช่ใช่
มากใช่
คู เลอค่ามาอ่ะแล้วนอกจากนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตนี่
Stage Fighter
Stage Fighter
ซึ่งกันก็เป็นหนึ่ง
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว
หนึ่งในคอนเสิร์ตที่ผมรู้สึกเกรงกลัวที่สุดใน
หนึ่ง
อืม
โลกนะครับผม
ไม่เกรง
เป็นไงสู้ ความพร้อมถึงไหนและ Stage Fighter เนี่ย
ตอนนี้เริ่มซ้อมแล้วครับเริ่มซ้อม
ครับ
part ร้อง part
อืม
เต้นก็มีมา
มีเต้นด้วยเหรอ
มีครับมี
มีโอ้
เฮ้ยเลิศ
ครับโอ้โห
เธอการการเต้นเก่งมากนะ
ไหนบอกสิ
ผมเน้นเอวหวาน
ในฐานะที่ต้องไป fight กับแก้ม
โอ้โห
ครับ
เตรียมตัวในจะไป fight กับแก้มมากน้อยแค่ไหน
จริงๆผมกับพี่แก้มนี่ก็เจอกันทุกวันนะครับเรื่อง
เออ
ค่ะ
ของการ fight ก็คงจะเป็นเรื่องของ เอ่อคือไม่รู้จะ fight กันเองหรือว่าควรจะรวมพลังกันแล้ว fight คนอื่นอ่ะเพราะว่า
ค่ะ อืม
อืม
เราเองก็เป็นเด็กใหม่เป็นเด็ก
ค่ะ
อืม
สุดในในทุกคนนะครับในในทุกคนในคอนเสิร์ตนี้ก็
ค่ะค่ะ อืม
อยากจะรวมพลังกันมากกว่าที่จะ fight แต่ว่าถ้า fight จริงๆก็คงจะเป็น
อืม
fight ไม่ได้อะคือมันเหมือนกันน่ะมันผิวมันก็คล้ายๆกันนะครับอะไรอย่างเงี้ย
ไฟไม่ได้แต่ละคนเออ คือเจอพี่แก้มทุกวันคุยกันทุกวันแล้วแล้วแล้วเรากลับไปคุยกับที่สาพี่แก้มว่าไงบ้างอะ
คุยกันทุกวันครับ พี่แก้มก็ดีใจด้วยเฮ้ยไม่ใช่คือ
พี่แก้มพี่แก้มแบบไม่มีซึมไม่มีอะไรใช่ไหม
คุณวกมาวกเรื่องนี้ได้ไงครับ
อ้าวไม่เราอยากรู้นี่เราไม่ได้จั่วเพื่อให้คนแบบว่าแตกตื่นแต่อย่างใด ทำไมพี่อ๋องเงียบอ่ะ
ไม่ไม่ฉันกำลังตั้งใจฟังอยู่
เออ
<laughs> ทุกคนกำลังตั้งใจฟังก็นะครับ Stage Fighter
Stage Fighter ครับวันที่หกวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้ได้ชมแน่นอนใครที่มีบัตรแล้วซึ่งผมคิดว่าตอนนี้บัตรเต็มแน่นอน
อุ๊ย
เต็มเต็มเต็ม
นี่ปีนี้เป็นปีของกันเขาเลยเนาะ
เต็มอุ้ยอันนี้เต็มอยู่แล้ว
เต็มนานแล้ว
ปีของการ
งานแน่นมาก
โอ้งานแน่นมากนะครับ
ปีของกันมาแต่ไหนแต่ไร
คอนเสิร์ตแบบคอนเสิร์ตต้นเดือนปลายเดือน
ครับผม
อืม
ลดไหมล่ะ
นี่คือต้นนี่คือต้นปีครึ่งปีแรกก่อนนะ
เลิศมาก ยังไม่ครึ่งนะนี่
เออ
ยังไม่ครึ่งละ
ไตรมาสแรก
ใช
แล้วก็สี่โพธิ์ดำอีกครับขยายรูปแบบรายการโอ้
่
ซีพอ
ทำงานหนักมากตอนนี้
เออ
เป็นซูเปอร์โชว์
ค่ะ
ขยายเวลา
การการ
แล้วยี่จะมี
การหาเวลาพักผ่อน
เมื่อกี้
แล้วจะมีเวลาคุยกับน้องสาวอะค่ะ
ไหม
เออ
นี่เนี่ยฉันตั้งอุตส่าห์กลับมาแล้วนะเธอต่างหากที่บอกเข้าไปแล้วอย่ามาโทษฉัน
คนนี้ acting นำมาเลยการการเราจะ
เออ การอย่ามาโทษพี่เพราะว่าเขาเป็นคนโบก
ไม่ไม่ ไม่เกี่ยวกับการพูดหุ้ยผมทำงานเยอะมากเลยอ่ะเกือบหมั่นไส้นะตอนแรก แต่พอมองมองหน้าเราว่าเออเออ
น้องคะ พวกพี่สามคนมีแค่นี้แล้วค่ะงาน
คือเออเออน้องน้องก็ไม่อยากจะไปว่าอะไรเนอะออกมา
เจอพี่ได้แค่ที่ตึกแกรมมี่แล้วนะคะน้อง
เออ
ณเวลาช่วงนี้เท่านั้น
แล้ว
ใช่
กันกันไม่สู้เพื่อเราอ่ะกันสู้เพื่อตัวเองคนเดียวอ่ะ
นะครับ
ค่ะ อ่ะ
ดีใจอ่ะ
เพลงนี้ดาวน์โหลดได้แล้วหรือยังหรือไงบ้างคะสำหรับ
ดาวน์โหลดได้แล้วครับผมปล่อยแล้ว
ให้ฝากและการฝากทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ครับ
อืม
ก็อะไรก่อนดีอะซิงเกิลก่อนแล้วกัน
ซิงเกิล
จ้ะ
นะครับผมซิงเกิลใหม่คนที่ไม่คู่ควรนะฮะก็เป็นเพลงจากละครเรื่องเพื่อเธอก็ฝากติดตามละครเพื่อเธอด้วยละกันนะครับผมทุกวันพุธพฤหัสนะครับเวลาสองทุ่มสิบห้านะ
ครับ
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 ครับผมแล้วก็ฝากเพลงใหม่ครับผมคนที่ไม่คู่ควรดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามรหัสสองสามหนึ่งศูนย์นะครับผมแล้วก็ได้ทาง
ครับ
iTunes แล้วก็ เค เค Box ก็ได้นะครับผมแล้วก็ฝากคอนเสิร์ตเพลงรักเพลงละครครับผมซื้อบัตรวันแรกวันจันทร์ที่สิบแปดนี้นะครับผมที่เมืองเอ่อไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ Stage Fighter เจอกันวันที่หกเจ็ดกุมภาพันธ์นี้
ใช่แล้วแซ่บ
อืม
อืม
แน่นอน
ใช
ฝากอะไรถึงที่สามไหมครับ
่
เดี๋ยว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 เธอให้เกียรติน้องเขานิดนึง
เธอ ขัดทำไม
ฝากอะไรถึงคนที่เราเคยคุยแล้วเลิกคุยแล้วกลับมาคุยไหมครับ
โห
ฮะไม่ได้หรอ
ได้ฝากไหม
ครับ
การกำมือทำไมจะชกพี่หรอ
ไม่ดูเวลา
การดูนาฬิกาการดูเวลา
ตอนนี้ก็ใกล้สิบโมงแล้ว
ฉันรัก ทำไม
ก็อย่าลืมกินข้าวกินลืมกินข้าวเที่ยงแล้วกัน
ฉันรักเขาอะเขาเป็นคนที่แบบว่าเขาเป็นคนที่สู้
แต่แต่ฉัน
เนี่ยที่บอกว่าอย่าลืมกินข้าวเที่ยงนี่คือบอกใครบอกที่สาอ๋อโอเค
บอกที่สาไง ก็เมื่อกี้บอกให้
เออ
อย่าลืมเออเอออย่าลืมกินข้าวเที่ยงแล้วกัน
ผมฝากอะไรถึงเขาผมก็บอกว่ากินกินข้าวเที่ยง
Quote of the day
เออ
ตอนนี้ก็ใกล้สิบโมงแล้วอย่าลืมกินข้าวเที่ยงด้วยนะ
เออคือดีอะ Quote of the day เป็นเป็นเป็นคำคมวัน
อายอ่ะ
ฉัน
นี้
อืม
ชอบฉันชอบ
นะอ่ะล่ะ
เดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยเพลงนี้เลยนะคะ
ยังไม่ปิดท้ายมา
ไอ้บอกไว้ก่อนไง
เออเออ
ปิดปิดปิดการปิดกัน
คนที่ไม่คู่ควร
ครับ
เออ
นะ
เพราะ
เดี๋ยว
นี่เพราะเราต้องเบรกอีกเบรกหนึ่งใช่ไหม
เบรกเบรกเบรกก่อนเบรกก่อน
อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เราต้องขอบคุณกันมากๆเลยนะ
นะครับ
ครับผม
คะที่มาแนะนำ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
เพลง
Love
มากครับผม
นะคะ
you
ับ
ยังไง
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะได้
ฝากเพลงด้วยนะครับ
ับ
เลยขอบคุณค่ะ
ครับผม
ติดตามติดตาม
ครับ
นี่
แฉแต่เช้า
Sky Active ใหม่ รุ่นปี สองพันสิบหก แรงและประหยัดขึ้น ด้วยระบบประหยัดน้ำมันอัจฉริยะ iStop และกล้องมองหลังตอบทุกสไตล์ที่เป็นคุณ
รางวัลงวดประจำสัปดาห์ที่หนึ่งเลขที่ออก บินฟรี บินฟรี ฟังอีกครั้งนะครับ บินฟรี
ลุ้นบินฟรีทุกสัปดาห์กับโปรเลือกที่นั่งปั๊บลุ้นรับบินฟรี เพียงจองที่นั่งถูกใจเมื่อเดินทางกับ Air Asia ในราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดสิบ บาท ลุ้นตั๋วเครื่องบินไปกลับ สอง ที่นั่งทุกสัปดาห์ จองเลยถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ที่ แอร์เอเชีย ดอท คอม เลือกที่นั่งให้ตรงไลฟ์สไตล์เพิ่มความสบายบินได้ในแบบคุณ
หากเราต้องจากกัน
เพราะความรักและความคิดถึง
จากกันด้วยเหตุใด
พวกเราจึงกลับมาหาเพื่อนอีกครั้ง
ไทยเพื่อนแก
เมื่อสามเพื่อนรักขอ return มาเชิญฟินกับคอนเสิร์ตฮักเลียมฮาที่ทุกคนรอคอย สามแยกปากหวานซีซั่นสี่กลับชาติมากัด สิบเก้า ยี่สิบ มีนาคมที่โรยัลพารากอนฮอลล์จำหน่ายบัตร สิบห้า มกราคมที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา